โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง RVPXIV Channel นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Unleash Blading กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผมนะ เราก็ได้ทำการสุ่มกาชาอันใหม่ล่าสุดไปแล้วนะครับผมนะ กับตู้ Eydis ธาตุลมนั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูในคลิปนั้นเนาะก็ไปดูกันได้นะครับผมนะอ่าเนาะจะได้รู้ว่าผมเนี่ยแหมมีอาการอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับคลิปนั้นเนาะเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับผมนะของจริงเนี่ยจะอยู่กันที่ตู้รองนะครับผมนะเพราะผมอยากสุ่มตู้ที่มันมี Eydis ล้วนๆมากกว่านะครับผมนะอ่าตามนี้เนาะสำหรับวันนี้นะครับผมนะเนื่องจากว่า Premium Pass ซีซั่นที่เจ็ดนะครับผมนะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าออกไปแล้วนะครับผมนะตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น Premium Pass ซีซั่นที่แปดแล้วนะครับผมนะ Splash Summer นั่นเองเนาะแต่เนื่องจากว่า ไอ ดี หลักของผมนะครับผมนะดองตั๋วนะครับผมนะของ Premium Pass ซีซั่นที่เจ็ดไว้นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปิดกันนะครับผมนะสำหรับ Premium Pass ซีซั่นที่เจ็ดนั่นเองนะครับผมนะเปิดกันให้หมดไปเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูจำนวนตั๋วกันดีกว่านะครับผมนะที่ผมดองเอาไว้เนาะว่าวันนี้เราจะเปิดกันได้ทั้งหมดกี่ step นะครับผมนะไป มาเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตั๋วกันเนาะว่าตั๋วอะไรบ้างที่เราดองเอาไว้นะครับผมนะเริ่มจากตั๋วแรกเลยเนาะก็คือตั๋วสุ่มสูงสุดหนึ่งร้อยสิบตัวละครนะครับผมนะผมดองไว้เยอะเกินไปนะครับผมนะจริงๆไม่ได้ดองไว้เยอะเกินไปหรอกลืมกดสุ่มนะครับผมนะสำหรับ ไอ ดี หลักดองไว้ตั้งห้าใบแต่อีกชั่วโมงหนึ่งจะออกแล้วนะครับผมนะก็ปล่อยๆมันไปแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่าสุ่มออกมายังไงนะครับผมนะ ผ่านมากี่คลิปต่อกี่คลิปแล้วแม่งไม่เคยออกตัวละครใหม่ให้ผมเลยนะครับผมนะเออเนาะก็ไม่เป็นไรสำหรับตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวนี้กันใบหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็จะมีตั๋ว Premium Pass ซีซั่นที่เจ็ดเนาะของตัวละครคิริโตะนะครับผมนะรอบแรกผมได้ทำการสุ่มไปแล้วเนาะเพื่อเอาตัวละครคิริโตะออกมาเล่นนะครับผมนะก็อันนี้น่าจะเหลืออีกประมาณสาม step ได้นะครับผมนะสำหรับตั๋ว Premium Pass ซีซั่นที่เจ็ดของคิริโตะตัวละครฟรีเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตั๋ว ของ Premium Pass ซีซั่นที่เจ็ดนะครับผมนะตั๋วตัวละครทั่วไปนะครับผมนะตั๋วตัวละครนี้เนาะก็ตัวละครล่าสุดที่ถึงเนี่ยจะถึงของคลายแล้วก็ ยู จี โอ นะครับผมนะปีใหม่เนาะอ่าสำหรับอันนี้ก็จะสุ่มได้ประมาณแปด step เลยนะครับผมนะสำหรับตั๋วสีทองอันนี้เนาะแล้วก็จะมีตั๋วอาวุธอีกนะครับผมนะตั๋วอาวุธเนี่ยจะสุ่มได้ทั้งหมดแปด step เช่นกันนะครับผมนะดองไว้ทั้งหมดแปดสิบเอ็ดใบเนาะอ่าตามนี้นะครับผมนะแล้วก็จะมีตั๋ว custom นะครับผมนะของ Premium Pass ซีซั่นที่หกอีกเนาะอีกหกใบนะครับผมนะอันนี้ก็หกใบอยู่แล้วเนาะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็อ่าตัวนี้ตั๋วสุ่มของ custom อีกสามสิบหกใบหรือว่าอีกสาม step นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้เนาะโอเควันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะก็ไม่รู้แหละรวมๆกี่ step นะครับผมนะแต่วันนี้เราจะมาทำการสุ่มกันให้หมดจดกันไปเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้เราจะไม่ยุ่งตู้หลักตู้กาชาหลักเราจะไม่ยุ่งเลยนะครับผมนะจะอยู่ที่หน้านี้หน้าเดียวเลยเนาะมา โอเค เริ่มจากตั๋วสุ่มสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ ตัวละคร สิบเอ็ด step กันก่อนเลยดีกว่า มา อืม เสียดายนะ อีกสี่ตั๋วแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมลืมเองนะครับผมนะ
お待たせいたしました。
ดองไว้จนลืมก็ต้องมานั่งสุ่ม
何階をご利用。
ให้ตายเถอะ รู้ตัวเมื่อสายไปแล้ว
かしこまりました。バーストエレメント。
มา step แรก อืม step แรกไม่มีอะไรเลยนะ step แรกไม่มีอะไรเลยนะ
力を貸してくれ、相棒。
โอเค step ที่สองต่อ โอ้โห ไวมาก
お待たせいたしました。
อย่าไวขนาดนั้นสิ
何階をご利用でしょうか。
อืม
かしこまりました。バース トエレメント。
touch screen สีสวยดี น้ำตาลล้วนเลย อืม ผิดกับ Premium Pass โอ้กำลังจะบอกเลยว่าผิดกับ Premium Pass ซีซั่นที่หก ซีซั่นที่หกเนี่ย ถ้าใครได้ดูคลิปเนาะ โอ้โห ประตูฟ้ารัวมาก อ้าว ตายห่า สามดาวออกมาก่อนซะละ แต่โอกาสออกสี่ดาวไม่ซ้ำบอกเลยว่ายากมาก เพราะว่า โอ้โห รหัสนี้เนี่ย สี่ดาวนี่คือแบบว่าแทบจะครบหมดแล้วอะ ถ้าไม่นับตัว limited นะ เออ อยากจะกด skip ข้ามไปเลยอะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่น่ามีสี่ดาวว่ะ ขออนุญาตกดข้ามนะทุกคนไป นั่นแหละ โอ้โห สามดาวโคตรเยอะ
力を貸してくれ、相棒。
กี่ตัววะเนี่ย เจ็ดตัว สามดาวเจ็ดตัว เล่นกูซะแล้ว เล่นกูซะแล้ว เล่นกูซะแล้ว
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อืม
かしこまりました。バーストエレメント。
อืมอืม ไม่มีอะไรเลย อืม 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 ทำไมมันกระตุกกระตุกนิดนึง มีอะไรปะ ไม่มีว่ะ คิดเอง แม่ง
力を貸してくれ、
เออ ต้องอย่างนี้ดิ
相棒。
step สี่ต่อ step สี่ต่อ ยังไม่เห็นวี่แววของสี่ดาวเลยนะ ตอนเนี้ย
お待たせ、かしこまり、バーストエレメント。
เฮ้ย เหงาจังอะ เฮ้ย โอเค เฮ้ย เยอะมากคลิปนี้ เฮ้ย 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 ทั้งคลิป ไม่ปังเหมือน Premium Pass ซีซั่นที่หกเลยว่ะ โอ้โห โอ้ย ประตูฟ้า มึงมาสามดาวตัวแรกซะละ อือหือ โอ้โห พี่มาทำไม พี่มาทำไม ถามหน่อย น่าจะไม่มีสี่ดาวอีกแล้วอ่ะ มีป่ะ ไม่มีมั้ง ไป โอ้โห เออสี่ step สี่ step แรกๆ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ สามดาวล้วนนะครับผมนะสำหรับสี่ step แรกของตั๋วสุ่มสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ ตัวละครเนาะ มา ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตั๋วบักโตะต่อนะครับผมนะ มา step แรก ของจริงมันเริ่มจากอันนี้ เออ
お待たせいたしました。
พูดเป็นงั้นแหละทุกคนพูดเป็นงั้นแหละ
何階をご利用でしょうか。かしこまりました。バーストエレメント。
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็มาเองอ่ะ เออ โอ้โห เงาเท่าอวกาศ โอ้โห สองดาวล้วน เฮ้ย ครบรอบสองปีครึ่ง เอาหน่อยเว้ย เฮ้ย
お待たせいた
<laughs> ทำไมมึงเงียบจังอะ
かしこまりま
อย่างเงียบดิ
バーストエレメント。
เฮ้ย เงียบเกิน โห ไม่ปังเลย เอ้ย ผมว่าปัง ปัง ปังปีนาศ แม่ง ปังอยู่ ปังปีนาศเลย เอ้า จะลุ้นทำไมวะเนี่ย skip ไปเลยสิ เออ โอ้โห step สุดท้ายแล้ว เจ็ดใบสุดท้าย เลขนำโชค เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เลขนำโชค เลขนำโชค ต่อมาเดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้กันต่อต่อทุกคน เฮ้ย แม่งเอ้ย ปังว่ะ ปังปีนาศ อ้าว กดไม่ติด ปังปีนาศว่ะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
เออ
かしこまりました。バーストエレメント。
อืม นี่บันเกียรติอะไรกูป่าวะตอนนี้ โอ้โห แม่งไม่มีอะไรเลยอะ โอ้ step แรก ไป step สอง อืม โห มึงเร็วมากอะ มึงเร็วแบบมึงไม่โหลดอะไรหน่อยเหรอเฮ้ย
お待たせいたしました。かしこまり。バーストエレメント。
เออ เออ ตอนเนี้ยขอเห็นหน้าสี่ดาวก่อนเถอะ ไม่เอาซ้ำมาก็ได้ เออ เอาซ้ำมาก่อนนะ เออ กี่เบ้า กี่เบ้า อืม ตัวต่อไปนี่แหละ สี่ดาวมันต้องมา ไม่มา เออ สามดาวอีกแล้วว่ะ โอ้โห สวยงาม Asuna อืม Asuna โพเกสซีฟ ไม่ มาพร้อมกับบักโตะเลย โอเค เขายังชั่ว Asuna โพเกสมาแล้วตัวแรก เอ้ย เขายังชั่ว น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง step แรก เอ้ย ไม่ใช่ step แรก นี่ step ไหนแล้ววะ step สองแล้วมั้ง เออ step สอง โอเค ไป step สามต่อ อืม
お待たせいたしました。
อยากได้แอดมินธาตุไฟวะ
何階をご利用でしょうか。
ไม่ใช่ตัวเก่านะตัวใหม่อะแอดมินเอ้ย เอาว่ะ
かしこまります。
แต่ผมว่าซ้ำว่ะแม่ง
ファーストエレメント。
ไม่มีโหลดอะไรเลยอะ สี่ดาวมา แต่ว่าน่าจะซ้ำว่ะ น่าจะซ้ำ อืม โอเค โอเค เออ โอเค เอ้ย เริ่มละ เริ่มรัวละ เริ่มรัวละ อย่าทำให้พ่อผิดหวัง ลูก ตัวกดสีฟ้าแล้ว ทัชสกรีนสีฟ้าแล้ว มาหน่อย อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย กูถามจริงดิ เฮ้ย มา โอ้โห โอ้โห บักโตะตัว อี เอ็กซ์ สกิล พระเจ้า โอ้โห ตัวเก่ากึกเลย แต่ก็ได้รับบัฟมานะ ตัวนี้ โอเค ต่อ step ที่เท่าไหร่วะ สี่แล้วมั้ง น่าจะสี่ละ step สี่
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อื้อหือ
かしこまりました。ファーストエレメント。
อื้อหือลูกแก้ว เงียบกิ๊บ อืม อืม โอเค ประตูฟ้า ลุ้นได้ ลุ้นได้ โอ้โห เป็นไงล่ะ ลุ้นได้ เรียบร้อยครับ สามดาวตัวแรก โผล่ออกมาแล้วจ้า เฮ้ย โอ้โห คุณหนูเซเว่น จาก Sword Art Online Lost Song มาแล้วจ้า โอเค เฮ้ย เริ่มมารัวแล้ว เริ่มมารัว เฮ้ย อีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้โห Asuna เอ แอล โอ พระเจ้า ยุคสมัยไหนวะเนี่ย Asuna ตัวนี้ แม่ โอเค แต่อย่างน้อยเราก็ได้คุณหนูเซเว่นมานะ โอเค ตัว buff Attack กับ Magic Attack ลุยต่อ โอ้ยเอ้ยเอ้ยรัวแล้ว รัวแล้ว
お待たせ、かしこまりま、ファーストエレメント。
โอ้ยรัวจริง รัวจริง โอเค รัวจริง รัวจริง ไป มา มันต้องมาดิ รอบเนี้ย กี่เบ้า เออ กี่เบ้า อื้อหือ สามดาว ไม่เป็นไร เกลียดรุ่นละสามดาว ปล่อยให้แม่งออกมาเถอะ อืม แต่คิระเออ อื้อหือ ตัวเบลเลอร์เธอ นึกว่าสี่ดาว แม่งเลย เฮ้ย มันต้องมาดิ โอ้โห skip เลยแล้วกัน แม่ เรียบร้อย เจ๊งซะละ โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตู้ละ มา เป็นตู้อาวุธต่อ ไป ลุย เฮ้ยโหลดนานๆอย่างนี้ไม่แน่ เน็ตกระตุกหรือเปล่าไม่รู้ โต๊ะ อืม บอกเลยคลิปนี้ขายอาวุธบานแน่ๆ เฮ้ยโหลดนานนี้อาวุธสี่ดาวมันต้องมาดิวะ แม่งมาแต่สามดาว ไป เฮ้ยฮัลโหล เออยังไม่มา ฮึบ ไม่น่ามาแล้วมั้ง <laughs> คิดไปเองแล้วล่ะเออโหลดนานๆเนี้ยเน็ตน่าจะช้านั่นไงเรียบร้อยโอ้โห คิดไปเองซะงั้นไปลุยต่อ ถ้ามีแสงนี้ผมขอกดข้ามเลยแล้วกันนะทุกคน อืมโอเคมันจะได้ไวๆหน่อยคลิปจะได้ไม่ยืดมาก เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันไม่น่าลุ้นเท่าตัวละครว่ะตัวละครน่ะน่าลุ้น โหแม่ง โหไปเลยจ้า โอ้โหอาวุธเงียบยาวเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหอาวุธอย่างเงียบสิพี่เอ้ยมาแล้ว โบ อาวุธธาตุน้ำอันใหม่ปะเอออันใหม่จริงด้วย เฮ้ยมาอีกอันเหรอ โอ้ธาตุแสงอ๋ออันนี้ก็อันใหม่เหมือนกันเหรอเนี่ย Flashing Sword ไหนดูความสามารถของอาวุธธาตุน้ำหน่อยสิ อืม โอเคเป็นอาวุธธาตุน้ำของพวกตัวตัวสายเวทเนาะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็ อืมของทีมกายภาพโอเค Flashing Sword โอเคสวยออกมาอันใหม่สองอันเลย ถามว่าดีมากไหมก็ไม่ได้ดีมากหรอกแต่อย่างน้อยขอให้มันเอามาก่อนแล้วกันอะสคริปต์ โอเคต้องข้ามละต้องเปลี่ยนตู้ละตอนนี้ มาตั๋ว custom เอานี้ก่อนแล้วกันสาม step ล้วนๆอันนี้ เอ้ยไม่ใช่สามสี่สี่ step สี่เออ มันไม่ใช่สุ่มทีละสิบสองใบนับผิดนับผิด อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเฮ้ยมีลิสเต็มเฮ้ยลิสเต็มสีม่วง เอาว่ะ อันใหม่ด้วยของใครอะ Eydis ว่ะ Cut Dry Werewolf เสียดายดูไม่ได้ว่ะเดี๋ยวไว้ค่อยไปดูแล้วกันเนาะ โอเค step สองต่อ เออดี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  อืมโอเคตัวกดสีฟ้า เป็นไงล่ะตัวกดสีฟ้าเป็นไงล่ะ เออซ้ำหมดด้วยเอาเด้เอาเด้แม่ง เมื่อกี้ตัวกดสีอะไรวะสีน้ำตาลแม่งยังไม่นี่เลย ยังมีสีม่วงโผล่มาเลย ลิดเดมม่วงเออมา เฮ้ย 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 สีฟ้าแม่งเยอะกว่าตอนตัวกดสีฟ้าออกมาดีกว่า แต่ไม่ซ้ำอันเดียวนะ ไม่ซ้ำอันเดียว เออ โอเค ตามนั้น โอเค รอบสุดท้ายแล้ว สามอัน ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วอันเนี้ย กดข้ามๆไปเลย โอเค สคริปต์ ไม่น่ามีอะไรหรอก โอเค ไป ลุ้นสีฟ้าต่อ ลุ้นสีฟ้า ลุ้นสีฟ้า มา โห ไม่น่ามีอะไรมั้ง แม่งโหลดซะไวเลย โอ้โห โห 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 หกอันไม่มีอะไรเลย มีใหม่แค่อันเดียว ฮาโลวีน แม่ ฮาโลวีน โอเค มา เหลืออีกกี่ step เนี่ย อันนี้น่าจะเหลืออีกประมาณสาม step ได้เนาะ ส่วนตั๋วตัวละครก็สาม step นะ แล้วก็ตั๋วตัวละครอันนี้อีกหนึ่ง step สาม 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 หก เจ็ด ทั้งหมดเจ็ด step โอเค มา เริ่มจากตั๋วตัวละครก่อน
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อืม เฮ้ย ตัวกดสีฟ้าเว้ย
かしこまりました。バーストエレメント。
โอเค มันต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย แต่เมื่อกี้ก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่มีอะไรออกมา มีแต่สามดาว เอ้ย อืม ยัง ยังไม่มา โอ้โห คาย ไม่นะ โอ้โห แม่งเอ้ย สามดาวโผล่ออกมาอย่างนี้ ไม่น่าไว้ใจ เฮ้ย บ้าบอ โอ้ย ตัวละครโพเกสมาสองตัวเลยว่ะ Asuna โพเกสกับมิโตะโพเกส เฮ้ย เอาว่ะ สองตัวละครโพเกสมาหมดเลยว่ะ เหลือบักโตะโพเกสอีกตัว เหลือบักโตะโพเกสอีกตัว มาดิ บักโตะโพเกสมาเด้ แน่จริงมึงก็ออกมาเด้ แม่งจะเป็นไปได้ปะวะหนึ่งในร้อยกว่าตัวละคร
かしこまり。バーストエレメント。
อืม อืม อันนี้ไม่น่ามีอะไร แต่มันจะขึ้นไปหรือเปล่า ไม่ขึ้น โอเค มา step สุดท้ายแล้วทุกคน ไป ก็ยังดีนะ ได้ เอ่อ หิน limit break ธาตุไฟมา
お待たせいたしました。
โอ้โอเคอยู่อะ
かしこまり。バーストエレメント。
อืม อืม ไม่น่ามีอะไร โอเค โอ้โห สองดาวล้วนพระเจ้า ไป ตัวอาวุธ อีกสาม step ออกให้มันรู้แล้วรู้รอบไปเลย โอเค สวยข้าไปซะ อืม มีอัน โอ้ย อาวุธดาบคู่ด้วย อืม เฮ้ย มาอีกอันเหรอ โอ้ โอ้ ดาบธาตุลมว่ะอันนี้ เอ้ย ธาตุลมอะไรล่ะ ธาตุนอน เออ อันนี้อะไรเนี่ย อืม ดาบธาตุดิน เฮ้ย ธาตุดินอะไรอะ ธาตุนอน เออ งง Magic Attack กับคิ เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันนี้ถ้าให้เดา น่าจะเป็นดาบช่วงปีใหม่เนาะ อันนี้ เออ น่าจะเป็นดาบของสองตัวละคร อีดิส กับ เอ่อ อลิส อันนี้ไม่ต้องสงสัยว่าดาบของใคร ดาบของไอ้บักโตะมันแน่นอนเนาะ เออ Orison Dual Sword เอ้ย Dual Blade โอเค ก็ยังดีได้มา โอเค โอเค มา อาวุธนี่แม่งแรงปลายว่ะ ต้นๆแม่งแผ่ว ปลายปลายแม่งแรง เฮ้ย มาต่อครับ Bubble Sword เหรอ ดาบธาตุน้ำว่ะ อันนี้ดาบอะไรเนี่ย Attack กับ Magic Attack สิบสอง เปอร์ Attack กับ Magic Attack หก เปอร์ โอ้ โอเค ใช้ได้ ไป step สุดท้ายละ กล้าออกเปล่า อันเนี้ยกล้าออกเปล่า เฮ้ย สี่ใบสุดท้ายออกด้วย <laughs> skip เลยทุกคน โบะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้คุณรู้สึกว่าเพิ่งได้ไปเองไม่ใช่เหรอ อืม เพิ่งได้เปล่าวะอันนี้ เออ จำไม่ได้เว้ย โอเค มา สุดท้ายปิดที่บักโตะนี่แหละ มา โอ้โห คลิปกี่นาทีแล้ววะเนี่ยทุกคน โอ้โห ยี่สิบนาทีแล้ว สุ่มกาชา
お待たせいたしました。
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะนานขนาดนี้
何階をご利用でしょうか。
โอเค
かしこまりました。
ไป
ファーストエレメント。
ไม่เห็นมีสัญญาณเหมือนเมื่อกี้เลยวะ โอเค เงียบๆ ครบผ่าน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  โอ้โห โอ้โห <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะ ผมประกอบการของ Premium Pass ซีซั่นที่ เจ็ด ตั๋วสุ่มตัวละครฟรีเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่า อืม ทรงๆกลางๆนะครับผมนะ กลางๆ อาจจะไม่ได้ปังเหมือน Premium Pass ซีซั่นที่ หก กับซีซั่นที่ ห้า เนาะ เออ Premium Pass ซีซั่นที่ เจ็ด จัดว่าเบามากนะครับผมนะ โอ้โห ซีซั่นหก กับซีซั่นห้า เนี่ย แม่งประตูฟ้าแทบทุกชั้น หมายถึงตั๋วตัวละครนะ เออ แต่ตัวอาวุธก็พอๆกันนะครับผมนะ แต่ตั๋ว ตั๋วอาวุธเนี่ย จัดว่าโอเคใช้ได้นะครับผมนะ แต่ตัวตัวละครไม่ค่อยปังเท่าไหร่ แต่ก็อย่างน้อยก็มี progressive ออกมาให้เราได้ลุ้น สองตัวเนาะ Asuna กับมิโตะ โอเค วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็เออลืมบอกไปสำหรับตั๋ว Premium Pass ซีซั่นที่ เจ็ด เนาะ สามารถใช้ได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผมนะ สิ้นเดือนกรกฎาเนาะ ก็ โอเคครับผมไว้ประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนะที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้เนาะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะโอเคสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นเนาะทุกคนโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ